สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มชุดหอคอยแสงเหนือที่เพิ่งแบบว่าเอาออกจากการประมูลมาล่าสุดคือคนประมูลกันไปเป็นแบบแสนๆเพชรเลยนะแต่วันนี้เรามาดูกันว่า สี่หมื่น เพชรแล้วเนี่ยเราจะใช้ไปทั้งหมดกี่เพชรนะผมพร้อมตอนนี้เนี่ยผมกดเข้ามาเขาบอกว่าผมเนี่ยจะเป็นหมายเลขอันดับที่สามร้อยสามนะคนดูผมไม่แน่ใจว่าถ้าสุ่มออกมาเนี่ยผมจะได้อันดับนี้เลยหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองสุ่มกันดูนะผมห้าโทเค็นผมใช้ไปประมาณ ห้าพัน เพชรนะครับผมหรือว่า หกพัน เพชรโดยประมาณนะก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะเนี่ยอุ้ย skin คู่หูตัวนี้แบบสวยจัดนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นอะไรเอ่ยอันนี้เป็นหน้าของตัวกระเป๋าแสงเหนือนะคนดูอ่าสวมใส่ไปเลยครับผมเดี๋ยวใช้ให้ดูด้วยนะแล้วก็หน้าของตัว ice wall ป้าอันนี้ นี่ ice wall อุ้ย ice wall สวยมากสวยจริง ice wall สวยจริง ไหนคาตานะ คาตานะก็สวยแต่ผมบอกเลยครับผมอย่างเดียวที่ไม่สวยในตัวนี้ก็คือชุดครับผมมาดูมาดูชุดกันดีกว่าเปิดตัวแบบอลังการงานสร้างได้อันดับมาที่สามเอ้าไม่ใช่สามศูนย์สามผมสุ่มช้าไปได้สามเจ็ดหนึ่งโอ้โห คนดู ช้าไปหน่อยนะผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับช่างมันอันดับไหนก็แล้วแต่ผมใส่ได้หมดอยู่แล้วแล้วก็กดสวมใส่กันไปเลยนี่อันดับที่อ่าสามอ่าสามอะไรนะสามเจ็ดหนึ่งช้าไปหน่อยว่ะจังหวะที่เปิดเข้ามายังสามศูนย์สามเลยใครมันรีบกดก่อนเราวะเนี่ยอ่ะสิ่งที่พิเศษของตัวนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนหน้ากากได้นะครับผมดูจะแบบว่ามีสองหน้ากากเนาะแล้วมีหน้าของตัวทรงผมก็สามารถเออสลับชุดสลับสีได้นี่ไงอ่ามันสลับสีได้นะผมแล้วก็แต่ละสีเนี่ยจะมีแบบอ่าเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันอย่างเช่นแว่นเนี่ยจะเป็นแบบไหนแบบสลับหน้าอันนี้หน้านี้อันนี้หน้านี้เห็นปะแล้วก็ทรงผมจะเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้อ่าแล้วก็หน้ากากครับผมอันนี้เป็นเป็นลายสักหน้าปะ ลายสักหน้ามันมองไม่เห็นเขาดูมันไกลเกินนะผมอ่าเสื้อล่ะ เสื้อก็อุ้ยนี่ไงสวยอยู่กางเกงล่ะนี่ผมรู้สึกว่าสีขาวสวยกว่านะอืมแต่ก็ไม่คุ้มค่าแก่การแบบเปลี่ยนแบบหลายหมื่นเพชรอะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ้าวอันนี้เป็นทั้งชุดนี่มาไม่เอาเอาแค่เสื้อรองเท้าพอนะครับนี่ผมว่าเท่านี้ก็น่าจะได้นะสำหรับการใช้งานของชุดนี้ของเรานะคนดูแล้วก็เขามีเอฟเฟกต์ด้วยปะเนี่ย เอฟเฟกต์ในการสังหารท่าเปิดตัวมีท่าเปิดตัวดูดิ แอนิเมชันเข้าตี้เป็นแบบว่าลูกหิมะเปิดมาพร้อมกับหมาจิ้งจอกครับผมการ์ดต่อสู้เนี่ยเวลาเราแบบว่าโหลดล็อบบี้หรือว่าโหลดก่อนอ่าซีซีโหลดก่อนเข้าขึ้นเครื่อง rank ใหญ่เนี่ยจะมีหน้าอย่างนี้ขึ้นมาเลยนะผมแล้วก็อุปกรณ์แปลงร่างเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นปีศาจได้ฟิงนี่ส่วนท่าคู่ก็จะประมาณนี้ผมอีกคนนึงแบบจับเงาอีกคนนึงจับแสงปันก็ต่อยคู่กันเป็นวิญญาณกับแสงเอ๊ะอย่างวะเนี่ยวันนี้ก็ก่อนรับชมเกมก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วรับชมเกมอันดับที่จำไม่ได้แล้วไปลุย
Don't believe Shiro.
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็บินเข้ามาสู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการที่เราจะมารีวิว
ได้ปืนแล้ว
มีคนมา
ชุดใหม่พร้อมกันสี่คนเลยนะเออ โอ้โหโดนลูกซองข้างหลังนะครับผมดูเอามาน้องเอามันที่ลังเลอ่ะเมื่อกี้ผมลังเลก็ดู ชุบได้ชุบได้โอเคแล้วก็ชุบเพื่อนมันเหมือนกันนะครับ
ขอบคุณนะ
ดาวหนึ่งพี่แน็กมีตัวนึง
โอเคเอ้ยยัง
Wipeout.
ไปพี่
ได้คิวกลับมาเหมือนเดิมนะผมเกือบไปแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในนี้จะมีคนอีกหรือเปล่าเฮ้ยแต่ว่าเหมือนจะหมดเตี้ยนะ
ที่ตัวด้านใน
แต่ยังมีอีกนะครับ
เจ็บมากโดนหัวร้อยนึง
คือข้างในไปข้างในไป อ่ะผมขอใช้เวกเตอร์ก่อนเลยแล้วกันเพราะว่ามันจะมีตัวใกล้เรานะผมข้างในเนี่ย
เฮ้ยเจ็บสองเลยอ่ะ อยู่ด้านในนะอยู่ด้านในนะ
โอเค ตัวนี้
ครับ
มันดักตู้นะไม่ได้มันดักตู้คนดูแหมจะมาดักตู้ราชาจิ้งจอกแห่งปีศาจแบบแสงเหนือได้ยังไง เฮ้ย เปิดตาล่าเลยละกันเพราะว่าช่วงนี้มีคนบอกว่าพี่ไม่เปิดตาล่าเลยครับพี่
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
เดี๋ยวเรามาพรีวิวท่าคู่ดีกว่าคนดูครับผมนี่เพื่อนกดมาให้เราก็กดเข้าร่วมนะครับผมปึ๊บประมาณนี้แล้วมันก็จะแบบว่านี่มีการลำทั้งสองคนนะผมดูชิงแชงชิงแชงนี่ก็แต่อีกอย่างนะครับผมก็แค่นี้แหละไปเดี๋ยวเราแปลงร่างกันดีกว่าก่อนออกรบนะผมขอแปลงร่างแป๊บฮึบ
อันนี้เหรอ เป็นขึ้นเลย
ฮึบเฮ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวคนดูดู
กดเก็บสัตว์เลี้ยงหน่อยสิ
ตอนแปลงร่างมันคือแบบผมรู้สึกว่ามันเท่มากในตอนแปลงร่างเนี่ยคนดูแต่ว่าตอนชุดยังไม่แปลงร่างคือไม่เท่เลยนะฮะ
เลี้ยงให้อยู่โอเค ไม่ไม่
อันนี้แบบยังดูแบบมีความเป็นแบบความแฟนตาซีความ
ขอของหน่อย
dark อ่ะ
ที่ไปทางไหนสักทางเถอะ
ที่สำคัญนะมันถอดรองเท้าผมก็เลยชอบเป็นพิเศษเลยนะครับ
มันก็ถึงเออ ไหนนะ
ไป ลุยแล้วกันคนดูครับผมตอนนี้ คนดูให้กี่คะแนนชุดนี้คนดู รอคอมเมนต์กันคุยกันได้นะครับ
เข้าแล้ว
ก็กดเข้าร่วมมันดิ
ไปตรงนั้น
เข้าแล้วเข้าแล้ว เนี่ยเราเข้าไม่ได้
ยืนอยู่เฉยๆดี
แล้วขอเข้าร่วมเอา
มาไปแล้ว ดาวพี่ดาว
อ้าวดาวดาวดาว ตอนนี้มันจะเล่นซองใหม่คนดู
ระหว่างที่เขากำลังคุยเราก็เล่น
มันนึกว่ากล่องนะ มีคนจริงด้วยวะ
มา เราไปแล้ว
เกือบแย่นะครับ โอเคระวังด้วยนะทีม อุ้ยตรงบ้านแอลตรงนี้เพียบเลยครับท่านผู้ชม ผมจะเปลี่ยนเป็นฟาร์มาร์ดีกว่านะ ตรงนี้เพียบเลยเฮ้ยน้องๆฝั่งนี้เพียบเลยสิบเตียน ประมาณสิบล้านตัวตัวหน้าพี่เนี่ย
พี่ผมเคลียร์ตัวผู้หญิงอยู่
ล้านหนึ่งล้านหนึ่ง
Quadra kill.
เรานี่เป็น buff อะไรวะจอกกรอบปะ buff อี พี อ้าวตัวนี้หมดแล้วมีตัวเดียวอ่ะแล้วก็ดูเดี๋ยวล่ากันต่อดีกว่านะผมเอ้ยลืม preview ไอวอลเลยทุกคนดูดิ
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
ไอวอลในเกมคือแบบอย่างสวยอะคือแบบมันสมกับการเป็นไอวอลอยู่นะผมว่าอันนี้ เรียบร้อยหนุ่ม เฮ้ยมีน้องเปิดตาล่าให้นะครับสวยเลยดิ นี่ก็สวยเลยดิพี่แบงค์สับรอยตัวเดิมเลยนี่ว่า เราต้องวิ่งกลับขึ้นไปข้างบนแล้วสินะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ศัตรูกำลังวิ่งมาที่บ้าน
ขอของหน่อย
L คู่นะครับผม แล้วดูเหมือนว่าศัตรูจะเล่นปืนนะของตัว
ขอของหน่อย
เอ็ม พี ห้า ที่เป็นสาย burn เกาะนะครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อ่า มาคนเดียวอย่างนี้ก็เสียวเลยครับน้อง แห้งไปเลย เฮ้ยเอ็ม
ขอของหน่อย
พี ห้าอันตรายจัดเลยว่ะ เอ็ม พี ห้า ระยะแบบกลางๆเนี่ยเขาดูอันตรายครับอันตรายยิงเขาเราแบบยิงเราแรงมากเลยนะ ใช่ปะ เฮ้ยมีจริงด้วยว่ะ ยังไง ปีศาจชอบจะเล่นคนอยู่ มันไปไหนวะ อืม ไปดอกนี้เต็มเต็ม เฮ้ยศัตรูโลกศัตรูโลก เฮ้ยระเบิดไม่เข้าเฉยเลย
แหมมาไวกันเนาะ ตัวล่าเนี่ย
โอเค อืมเกือบเกือบห้าท่านะผม ดีที่เป็น เอ็ม พี ห้า เอ็ม พี ห้า หลังๆทำอะไรไม่ได้นะถ้าจะจอดเลยเขาดู
อืม
ถ้ากลางๆมันเขาจะแรงหน่อยถ้ามันมีเดี่ยวอ่ะ
ดาวปะดาวปะไม่ผมมี
มีคนยิงผมเหรอ ใช่ไหมทุกคน
ตัวล่าอยู่ขวามือในบ้านเหรอ
เมื่อกี้มันจะมีคนยิงแบบจับจับจับบนภูเขามานะครับ
น่าจะมี
ผมขอซื้อ
ตัวหนึ่ง
scope สี่ก่อน scope สี่แล้วก็ชิปอัพปืนเพิ่ม โอเค ขอเปิดเลยละกันนะผมโดรนของเราบินไหม เหยียบเบียนแป๊บ
ดาว
ไปเลย ผมรู้สึกว่าจังหวะที่กระโดดเนี่ยคนดูมันจะแบบว่าเร็วเป็นพิเศษป้าบางช่วงอ่ะ เฮ้ย
เปิดล่าดิ
ลงไปไหนวะ โดนไม่บินนี่ครับผมมันจะสู้เสร็จแล้วนะประตูอ่ะ
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
เอ้าอ๋อมันไปข้างหน้าเราแล้ว
พี่แน็กอยู่ใกล้ๆพี่อะพี่แน็ก อยู่ตรงโดมอะพี่
ประตูอยู่ข้างหน้าเราไปตรงโดมครับผมน้องรายงานมานะ หลุดระยะมาทุกคน ยิงไม่ได้ครับกล่องเยอะไปศัตรูหลบทันยิงได้นะจังหวะนี้ โอเค
ไหว
คนนี้เขาหนีมาจากตรงนี้เหรอแต่ว่าไอวอลคนละสี่กันนะ ผมคิดว่าน่าจะคนละตี้กันนะผมเฮ้ย
หึ ใครสับโดนวะ
มีคนตามหลังผมมาทุกคน
บ้านชุบบ้านชุบ
โอ้โหเกือบแย่เกือบแย่ประมาทไปหน่อยช็อตนี้
อุ้ยนอกวงเต็มเลยพี่แน็ก สี่สี่ตัวเลยพี่
โอเคโอเคเดี๋ยวผมไปช่วยน้องก่อน ได้ตรงไหนน้อง เท้าขึ้นเตบัส
อยู่นอกวงเนี่ยพี่สี่ตัวเลย ใช่ใช่ใช่ตรงน้องเลย
เดี๋ยวพี่โค้ให้แป๊บนึง เมาส์พี่หล่อนว่ะ
ขอของหน่อย
พี่มองไม่เห็นเลยอ่ะ หลังหินเหรอ
โอ้แม่งเล่นยิงทะลุไอ้บอลด้วยพี่ ใช่อยู่หลังหิน
หลังหินดาวหลังหินดาวเซบัสเล่นเลยเข้าไปเล่นเลยหินหินหินดาว
ตรงไหนดาวพี่แน็ก ดาวหนึ่งพี่ดาวสองพี่
สวยหมดยัง ตอนนี้คนเหลือยี่สิบคนเลยครับคนเหลือเยอะมาก
ช่วยด้วย
โอ้โหโดน
งานเข้าแล้ว
เอฟ พีแอล อ่ะ ยาไม่
น้องบอกว่าโดนเม็ดเดียวนะครับ แล้วข้างข้างหน้าก็มีไง จะเปิดหลักเล่นก็ไม่ได้ตอนนี้
ระวังบนนะพี่แน็กบนมีตัว
ตรงไหนวะ
เอฟ พี แอล โคตรแรงอ่ะนัดละห้าสิบห้าสิบ
ไม่ได้วะทุกคน ก่อนนะ
เอาลุ
เข้าไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ รอดูผลงาน
ครับ
โอ้โหมันหลบได้ งานเข้าแล้วเราอ่ะ เกือบงานเข้าตัวเองครับช็อตนี้
พี่แน็กระวังหลังเข้านะ
โอเครับทราบเนาะ โอ้เอามันไม่ได้ครับตัวนี้คนดู
ขอของหน่อย
เอาเรื่องจัดเลยตัวนี้มันจุกจัดเลยอ่ะ
ชุบหน่อยดิ
โอเคโอเคเพื่อนได้อยู่คือเมื่อกี้ผมพยายามเม้มจัดเลยนะผมพยายามที่จะไม่เทรดเขาเพราะว่าเขาเป็นลูกซองโชก้อนนะครับผมเป็นลูกซองควงไงต้องเสงี่ยมเจียมตัวนิดนึง
ชุบพี่แน็กหน่อย เห็นมันอยู่หลังบ้านโมเตอะ เล่นเลยก็ได้นะ มันเซฟอยู่
ไปไปไป ลุยต่อลุยต่อ
ขอของหน่อย
บนเขาบนเขาเด้อ
มาจากไหนได้หนุ่ม เมื่อกี้มันยิงเรานี่หว่ายังไม่ตายอีกเหรอ
เขาเข้าวงก่อนก็ได้นะวงแรงนะ
ยังไงล่ะโดนพี่หน่อย เมื่อกี้เอาซะผมแบบเสียทรงเลยอ่ะเฮ้ยหลบหน่อย
วงแรงนะครับ ระวังตายวงเด้อ
หลบหลบหลบหน่อยหลบหน่อย ไปตายวง เครื่องดีดพี่ใช้ไปเลยด้วยดิเอ้ยมีอันนึงเดี๋ยวไปตั้งไว้ตรงนี้
รีบมาพี่แน็ก วงแรง
พี่ดีดแล้วพี่ดีดแล้ว
ไหวดีตามมาดีเข้ามาทุกคนดีเข้ามา
ทันไหมนั่น เมื่อกี้เพื่อนยืนบังประตูแล้วก็ดูนะ โอเค ทันอยู่ทันอยู่ตอนนี้คนเหลือสิบแปดคนเลยนะครับคนเหลือเยอะจัด
ซ้ายแล้วเหมือนจะมีนะพี่แน็กเมื่อกี้
จะเข้ากลางผมไม่รอแล้วตอนนี้อันตรายคนน่าจะอยู่ในพีคกันเยอะนะผมว่า เฮ้ย ขวาเหรอ
ขวามันเปิดจุดมาแล้วอยู่ตรงเนินอ่ะตัวมี
ขวาล่างมันเปิดมาว่ะโอเคข้างบนโล่งครับเราวิ่งเล่นได้อยู่แต่ว่าตรงเนินเทพตรงเนินเทพเดิมนี้เรายังไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
มันวิ่งถอยอ่ะ
พีคอยู่วงกดตรงหินครับ
โอ้ถอยยาวเลย อยู่ซ้ายหลังต้นไม้ปะ
ถอยไปไหนวะ
พี่เน็กมันไปปั๊มแล้วพี่
ยิงหนีจะยิงแล้วหนี
ตรงปั๊มเจ็บมากแต่ไม่ดาว
ต้องโดน ต้องโดนลงโทษต้องโดนลงทัน ตรงนี้มีหรือเปล่า โอเคนอกวงดาว
สวยพี่
นอกวงไกลๆดาวเอ้ยมันชุบกันมันจะไปชุบเพื่อน
อะไรไม่ใช่ตัวปั๊มครับ
ตรงเนี้ย
เอช คิว สนามแม่เหล็กเลย
ไปแล้วตัวนี้ไปแล้วตัวนี้ไปแล้ว
โอ้ก็รักเพื่อนเกิน อ้าวตรงปั๊มมีเหรอ
ตรงปั๊มขีดแล้วพี่
โอเคข้างหน้าพี่มันชุบกันแล้วอ่ะมันวิ่งขึ้นไปข้างบนตรงนี้ละ
โอ้ พี่แน็กซ้ายมีตัวหนึ่งนะตรงไอ้วอ
สองตัวสองตัวนะพี่
ปันมันอ๋อ
อุ้ยมันมีโมโคมาร์กอยู่พี่นี่หว่าก็ว่าอยู่ เดี๋ยวนี้มี สองตัวสวยครับ
ช่วยพี่แน็กหน่อยช่วยพี่แน็กหน่อย
ข้างบนอีก ไม่เป็นไรเล่นก่อนเล่นก่อนก็ได้โอเคมันเหลืออยู่นะใช่ปะ อยู่หลังหินอยู่หลังหิน
ใช่พี่เหลือ แล้ว
โอเคที่นี้หมดเลย
นะ
มีสไนมาปะเมื่อกี้พี่เอ้ยสไนหลังสไนเข้าหลัง
ตายพี่หลังหลังหลังหิน
ปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊มยิงปั๊มยิงแม่นด้วยดิตัวนี้ เฮ้ยข้างในข้างในข้างบนข้างบนก็สไน อุ้ยแม่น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  แม่นนะแม่นนะไอ้สองตัวเนี้ย
แมนก็ล่วงดิ
ตัวนี้ไม่แม่น
โอ้ตรงกระทะเฉยเลยอ่ะ
อ้าว <laughs> มันกดออกเหรอ โอ้อะไรวะเนี่ยกดออกเฉย